มาในไลฟ์ทาง Facebook ของกลุ่มแคร์นะคะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคมก็ครบรอบ สิบแปด ปีเหตุการณ์ตากใบที่ภาคใต้พอดี คุณทักษิณพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ เล่าย้อนไปเลยว่าเหตุการณ์วันนั้นตัวเองทำอะไรอยู่ ตีกอล์ฟอยู่ แล้วก็พูดไปด้วยว่าเหมือนทำนองว่าทหารพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมา รวมทั้งอีกด้านหนึ่งนะคะ ไทยสร้างไทยเนี่ยเมื่อวานก็ไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เพื่อตัดวงจรรัฐประหารด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
Happy Shopping ชวนคุณผู้ชมมาใส่ใจข้อต่อและข้อเข่า อย่ารอจนเรื้อรังอาการหนักรักษายาก ดูแลด้วยน้ำมันงาดำสกัดเย็นระดับพรีเมียมจากเยอรมนี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ผสมวิตามินอ ีจากประเทศญี่ปุ่น น้ำมันงาดำสกัดเย็นผสมวิตามินอ ีตรา Happy Life โปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ สอง กล่องแถม สอง กล่อง รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ปกติ สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ช่วงนี้พิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จะส่งฟรีทั่วประเทศ มอบสุขภาพที่ดีให้คนที่คุณรักได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 สอง
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การลีก ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
เย็นกายเย็นใจสบายจัง จะนอนหรือนั่งก็เย็นทั่วทุกที่ นอนนั่งก็เย็นทั่วทุกที่
พัดลมมิซูชิต้าคุ้มค่าทั่วไทย ก็เพราะเราอยากให้ลมมันเย็นทั่วถึง
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทยรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่ท็อปส์นะครับ
การกินผักเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการใส่ใจสุขภาพ แต่ปัจจุบันพบว่า สองใน สาม ของคนไทย กินผักไม่ถึงปริมาณที่กำหนด ไม่ว่าด้วยสาเหตุที่ว่ากลัวสารเคมีตกค้าง เด็กเลือกที่จะไม่กินผัก ผู้ใหญ่ทำงานเร่งรีบ ไม่มีเวลา ผู้สูงอายุกินผักไม่ได้ เคี้ยวลำบาก ระบบย่อยไม่แข็งแรง ตอบโจทย์คนไม่มีเวลากินผักไม่ชอบกินผัก แต่รักสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวินฟาร์มเวจจี้ผงผักชงดื่มผักรวมอัดแน่น สามสิบ ชนิด ได้ไฟเบอร์ถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม สะดวก ทานง่าย แค่ฉีกชงแล้วดื่ม ไม่มีน้ำตาล แคลอรี่ต่ำ ซองเดียวจบ ไม่ต้องเสียเวลากินผักทั้งวัน โปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้วินฟาร์มเวจจี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี สอง กล่อง จากราคาปกติ สามพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท วันนี้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งได้ทั้งหมด สี่สิบ ซอง ทานได้เป็นเดือนเลยครับ โทรเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม สอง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  หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ at happy underscore shopping
ห้า สี่ สาม สอง
อินฟลูเอนเซอร์เป็นกันง่ายจริงเหรอ
เลิกคิดก่อนว่าเป้าของเราคือหนึ่งล้านน่ะผมว่าเราเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยก็พอ
โอกาสมาถึงแล้วกับโครงการ The Influencer Challenge Contest ส่งผลงานเข้าประกวด ชิงรางวัลรวมมูลค่า ห้าแสน บาท
เลิกฝันแล้วทำให้มันเป็นจริงนะครับ
โอกาสมาถึงแล้วครับทุกคน
ขยายเวลารับผลงานตามคำเรียกร้องถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook The Influencer Challenge Contest เลิกฝันแล้วทำให้มันเป็นจริง
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะ ทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ถั่งเช่าไม่ใช่อาหารเสริมตามกระแสนะคะ แต่มีประวัติความเป็นมายาวนานนับพันปีค่ะ และได้รับการขนานนามว่าเป็นเห็ดทางการแพทย์ที่มีการนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญนะคะ วันนี้ถ้าเราจะเลือกอาหารเสริมสักตัวหนึ่ง เอแนะนำค่ะ ถั่งเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมกะลาพลัสนะคะ ร่วมฉลอง สิบ ปีเมกะลาพลัสค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษชุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คุณจะได้รับเมกะลาพลัสขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูลถึง หก กระปุก และที่สำคัญนะคะ ได้เมกะลาพลัสขนาดพกพา หกสิบ แคปซูลอีก สอง กระปุก เมกะลาคอฟฟี่ หนึ่ง กล่อง และเมกะลาเฮอร์เบิลอีก หนึ่ง กล่องค่ะ ต้องบอกว่าของแถมจุใจ รีบโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด โปรดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดค่ะ
เจ้าที่เจ้าฐานปลูกข้าวปีนี้อยากได้ข้าวพันธุ์ดีๆจากไสน้อ โอ้ย นุ่นไปทางคนนู้น
อยากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครสิครับ
ฮะเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
นี่เลยเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมการข้าว
ทนทานต่อสภาพแวดล้อมพร้อมคัดสรรสู่ชาวนาไทยสนับสนุนข้าวไทยเกษตรที่ใช่ต้องใช้เมล็ดข้าวพันธุ์ดี